สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋มศรีพาป่วงนะจ๊ะ
Everybody go.
มื้อนี้พบกันกับแม่อิ๋มนะจ๊ะมื้อนี้ มื้อนี้อ่าโต๊ะเฮาว่างเลยแบบนี้เตรียมพร้อมเลย มื้อนี้แม่แม่อิ๋มมีหยังมาสู่กินเด้อ มื้อนี้พอดีว่าแม่อิ๋มไปงานแต่งมาอยู่ทางเดชอุดมพุ่นล่ะค่ะ ที่นี่แม่อิ๋มก็เลยไปพ้ออาหารในตำนานมาอีกร้านหนึ่งแอบอยากรู้แล้วมันบ่เป็นอิหยังอ่ามาเบิ่งกันเลยจ้า นี่ ของที่แม่อิ๋มได้ เบิ่งใกล้ๆก่อน อ่า ที่แม่อิ๋มได้นี่เป็นขนมปากหม้อยวน อ่า จากร้านแจ๋วนะคะอยู่เส้นอ่าถนนเดชอ่าหน้าตลาดนะคะขี่ตรงไปเลยร้านแจ๋วขนมปากหม้อยวนเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยอ่ามามาลองชิมกันเบิ่งร้านเพิ่นเปิดมาประมาณยี่สิบห้าปีแล้วค่ะ อ่าร้านดั้งเดิมเลย แม่อิ๋มก็ตัดออกแล้วเนี่ย นี่ ในใส่ก็สิเป็นพวกหมูสับค่ะ เป็นหมูสับ อันนี้น้ำมันเหรอเนี่ยอันนี้น้ำมัน อืมอ๋อ พอดีว่า ถ้าเรากินอยู่อยู่ร้านมันน่ะ เพิ่นก็สิเป็นน้ำจิ้มไว้แล้วจั่งซี้นะ แต่ว่าอันนี้ของเราก็เราต้องมาปรุงเอา ว่าเราเพราะว่าเราซื้อมากินบ้านนะคะย้านเป็นแนวใหม่ นี่เอาราดพริกก่อนเออเราราดพริกแล้วมะนาวอืมนาวแล้วก็น้ำซุปจิ้ม อืมราดแล้ว อันนี้กระเทียมเจียว หอมดีค่ะ หอมหอมอ่าแม่อิ๋มซิมแล้วเด้อ ตัดเครื่องก่อน มีหอม มีหมูสับ อืม หอมอยู่ หมูสับก็นุ่มดีค่ะ อืม อันนี้มันชื่อว่าเดี๋ยวแม่อิ๋มเบิ่งเมนูค่ะ ปากหม้อนิ่มจ้ะ ปากหม้อนิ่มราคาสามสิบบาท อืม ตัวนี้ เป็นแบบ original เลย อืม แซ่บอยู่ จังหวัดอุบลน่ะ มีอาหาร มีอาหารจั่งซี้เป็นอาหารเวียดนามอาหารของคนญวนจั่งซี้หลายเลยค่ะ ก๋วยจั๊บหมูยอแล้วก็ ปากหม้อ อืม อ่า เมนูต่อไปเด้อจ้ะ ปากหม้อ ไข่ม้วนจ้ะ งั้นมาเบิ่งหน้าตากัน แน่ แบบนี้เลย มีหมูยอด้านบนด้วย อ่า ลองกินกันเลย อืม เอาหมูยอเต็มๆ ชิ้นหนึ่ง ไข่ม้วน โอ้มันก็สิเป็นแบบว่ามัน มีไข่ไข่ราดอยู่ข้างเทิง เนื้อแผ่นแป้ง ตัวนี้ก็มีความนวลนวลของไข่ ใส่เป็นไส้เดียวกันเหมือนค่ะ อืม อืมแซ่บ กินไปแล้วสองเมนู เมนูต่อมาเป็นปากหม้อไข่แตกอ่าไข่แตกเป็นหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวนี่ใบตอง นี่จ้ะ อ่าไข่แตก แตกใส่นอนี่ใส่ไป อุ้ยอันนี้เขาเป็นเห็ดเป็นแผ่นใหญ่ๆสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย เขาตัดครึ่งหนึ่งเลยปะ อืม อืมแบบนี้ อุ้ยเบิ่งใส่ติล่ะเบิ่งเบิ่งใส่ อืม แตกมาแนวนี้เลยอ่า อ๋อก็คือมันเพิ่นคน ใส่มันอันไข่มันแตกนี่น้ำจิ้มเฮา ราดน้ำจิ้มอ่า นี่นี่ อุ้ยใส่แบบทะลักเลยจ้ะ อืม อืม แบบ อืม อืม ผ่านไปสามเมนูแล้วจ้ะ อ่า บาดนี้ เมนูต่อไป อืม เป็นแนวนี้เลยจ้ะ เนาะ มีสองอัน อ่า ตัวนี้เป็นปากหม้อ ทำมาแบบใส่ หามากินกับข้าวเกรียบนะจ้ะ นี่ข้าวเกรียบ แม่อิ๋มแกะก่อน อ่ะ ที่มาของข้าวเกรียบปากหม้อนี่เป็นแบบเพิ่งเครื่องแบบนี้เลยจ้ะ อ่า แล้วแม่อิ๋มสิ บิลง นี่ นี่ ถ้ามาลุ้นกันว่าตัวนี้มันเป็นหยัง ตัวหนึ่งก็สิเป็นปากหม้อธรรมดาที่เราเอามาใส่ อันหนึ่งก็สิเป็นใส่ไข่ก็ใส่หมูยอ อันนี้น่าจะเป็นธรรมดาจ้ะ เป็นแผ่นยาวๆออกมาแบบนี้เลย เออ ของเราเป็นแยกมานะจ๊ะ มันก็เลยเป็นแนวนี้ ยังไงล่ะ นี่แบบนี้ ปิดแบบนี้ นี่แบบนี้ อ่า นี่เอาลงก่อนก็ได้ นี่เป็นแบบนี้เลยจ้ะ เออ ราดน้ำ นี่ ทั้งข้าวเกรียบ แผ่นข้าวเกรียบนี่ มี มีง่านำจ้ะ ง่าดำ อุ้ย ฟังเสียงแบบกรอบเลย อ่า แม่อิ๋มเดินทางเนาะ แม่อิ๋มก็เลยให้เพิ่นแยก ถ้าบ่ได้อันนี้มันก็สิเป็นจั่งซี้เลยค่ะ เป็นประกบกันมาแบบนี้เลย ลองชิมกันเลยจ้ะ อืม หอม หอมข้าวเกรียบ เห็นว่าสูตรทางร้านเพิ่นเอามาแต่อั่น สั่งแป้งมาแต่อั่นนครพนมเลยจ้ะ ซึ่งสิมีงาหลายเป็นพิเศษ อืม อืม หอม มันคำใหญ่ มันต้องซักซะก่อน อืม อืม แซ่บ สี่เมนูแล้วแม่อิ๋มขอเปลี่ยนจานนะจ๊ะ อืม หล่นจาน เมนูสุดท้ายจ้ะ อ่า เป็นปากหม้อคือกัน นี่ แบบนี้เลย <laughs> มาอันใหญ่แท้ นี่จ้ะ อ่า ปากหม้ออันนี้ใส่ไข่ใส่หมูยอนำตัวนี้ ก็กินน้ำข้าวเกรียบคือกันนะจ๊ะ แม่อิ๋มลองเฮ็ดก่อน อืม เป็นแบบนี้มาเพิ่นว่าให้เฮ็ดแบบนี้เด้อเพิ่นว่า ตัวนี้ใส่ในนี้ ไหมล่ะ <laughs> ตุลักตุเล อืมอืม นี่จ้ะแน่ อลังการบ่พุ่นน่ะ อืม มันเฮาก็จับประกบ เฮากินแบบบ่ประกบก็ได้เฮากินแบบจั่งซี้เลย ราดน้ำบัดนี้ ราดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเยิ้มๆ อืม อืมบ่ใส่ดอกกระเทียมนี่จ้ะอืมข้าวเกรียบปากหม้อใส่ไข่ใส่หมูยอนี่นะแบบนี้ นี่เมนูที่ห้าเฮาเมนูสุดท้าย สำหรับใครสนใจก็สามารถแวะไปกินได้เด้อค่ะอยู่อำเภอเดช เส้นหน้าตลาดเลยจ้ะชื่อว่าร้านแจ๋ว ขนมปากหม้อยวน มีห้าเมนู นี่ แบบนี้ค่ะ อืม หอม อืม แบบกรอบ แป้งกรอบๆก็เข้ากันกับแบบปากหม้อแห้งอะ อืม อืม มีโลโก้เพิ่น อะ แจ๋วขนม ปากหม้อญวนนี่ค่ะ เบอร์โทรติดต่อนำอ่าแล้วก็ร้านเพิ่นมีเพจนำเด้อค่ะเพจใน Facebook เสิร์ชไปเลยคำว่าแจ๋วขนมปากหม้อญวนอืมขนมปากหม้อญวนแจ๋วขนมปากหม้อญวนแบบนี้ได้จ้ะอ่า อืมถ้าบัดนี้ถ้าไผ อ่าไผอยู่จังหวัดใดทางไทยมาคุยกันได้เด้อจ้ะหรือว่ามีแบบว่าร้านอาหาร ในตำนานหรือร้านอาหารในท้องถิ่นแต่ละแต่ละจังหวัดหรืออำเภอที่ว่าอยู่ใกล้ใกล้แม่อิ๋มจังซี่สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เดี๋ยวจังใดแม่อิ๋มสิไปลองซิมเบิ่งล่าสุดนี่แม่อิ๋มก็แบบว่าอยากกินอยู่แบบอยู่อำนาจเนาะบ้านแม่อิ๋มอยู่ใกล้อยู่ใกล้โซนอำนาจค่ะอยากกินตำยายเพิ่งอยู่บ่ได้กินโดนแล้วเดี๋ยวจัง ถ้ามีโอกาสได้ไปเดี๋ยวแม่อิ๋มสิเอาพามากินตำยายเพิ่งสู่เบิ่งว่า รสชาติมันสิแบบคือเก่าบ่เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้แม่อิ๋มขอไปเลยเด้อจ้าอ่าขอบ๊ายบายทุกคนเด้อค่ะและอย่าลืมกดเบิ่งจบแล้วเด้อค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่อิ๋มอย่าลืมกดไลค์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 กด Subscribe ติ้งติ้งในช่องอิ๋มศรีพาป่วงเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้แม่อิ๋มแล้วก็ขนมข้าวเกรียบปากหม้อญวนเนี่ยขอไปเลยบ๊ายบายแล้วเด้อจ้าสวัสดีจ้า